ช่องของรักของหวงก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาส่งกำลังใจในช่องนี้นะคะ วันนี้จะนำเหรียญที่หลายๆท่านมีอยู่แล้วนะคะ คือเหรียญ พ.ศ. 2525 นะคะ 2525 ประเทศไทย พ.ศ. 2525 ซึ่งเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ ก็เรียกว่าเหรียญวัดพระแก้วนะคะ เรามาเปรียบเทียบดูสองเหรียญนี้นะคะ ไอ้นี่มันไม่ค่อยคมชัดนะคะ ไม่ทราบเพราะเก่าหรือแบบไหน แต่เหรียญนี้คมชัดนะคะ จะเห็นพระเจดีย์วัดพระแก้วชัดเจนนะคะ ตัวหนังสือก็ชัดเจน 1 บาทไทย 1 บาทอาราบิกนะคะ ก็บอกว่าการผลิตเหรียญนี้นะคะ ก็ประมาณ 4 ล้านวาๆ นะคะ 4 ล้านวา คือมากกว่า 4 ล้านนะคะ แต่ก็จำไม่ได้ว่าเท่าใดนะคะ ราคาแพงก็มีนะคะ ก็รู้จักสังเกตเป็นก็จะมีราคาแพงก็มีนะคะ นี่สองเหรียญนี้ใต้ของรักของหวงดู ก็จะเห็นว่าไม่เหมือนกันทีเดียวนะคะ มันมีสิ่งที่แตกต่างกันนะคะ ไม่ทราบเหรียญไหนแพง มันต้องมีอยู่สักเหรียญนะคะ ในสองเหรียญนี้นะคะ ไอ้นี่มันเป็นบางเบานะคะ ดูไม่ชัด แต่เหรียญนี้ชัดเจนนะคะ ชัดเจนนะคะ เทียบให้เห็นนะคะ 1 บาท พ.ศ. 2525 วัดพระแก้ว ราคาไม่ทราบว่าเท่าใดนะคะ ถ้าว่าไม่มีจุดพิเศษก็น่าจะว่าไม่แพงนะคะ แต่ก็เก็บนะคะ เก็บไว้อย่างดีนะคะ เพราะว่าสักวันถ้าราคาเกิดแพงขึ้นมาก็ขายได้นะคะ เรามาดูที่นี่นะคะ ที่ความชัดเจนของวัดนะคะ นี่แม้แต่เก่าแต่ก็ชัดเจนนะคะ เห็นหมดทุกอย่างชัดเจน แต่ว่าเหรียญนี้ไม่ค่อยชัดนะคะ ขาดหายไปนะคะ ก็ให้ทุกท่านพยายามสังเกตแล้วก็เก็บเหรียญไว้ดีๆ นะคะ ช่องรักของหวงเก็บตังเพนะคะ ถ้าพบเหรียญไรที่ไม่ใช่เหรียญปัจจุบัน เหรียญปัจจุบันก็เก็บนะคะ 2563 64 นี่เก็บเพนะคะ ถ้าเห็นรัชกาลที่ 10 นี่ก็เก็บนะคะ พอสักวันพอเพื่อนก็มาโม้มาแหลงกัน เราไม่มีนี่เราก็เสียความรู้สึกหนังหน้าเองนะคะ แต่ถ้าเราเก็บเรามีด้วย เราก็สามารถมาพูดคุยกับหลายๆ ท่านได้นะคะ เขามีที่แพงๆ เรามีที่ไม่แพง เราก็นั่งยิ้มได้นะคะ เพราะเราก็มี มาพลิกดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็เป็นรูปของ พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะคะรัชกาลที่9พลิกแล้วก็พลิกให้หมดนะคะมาพลิกเหรียญนี้ด้วย ดูนะคะว่า ความคมชัดของเหรียญนะคะ อาจจะเหมือนแต่อาจจะมีการก็ว่าหรือไม่ว่ากันแต่ว่า บางจุดก็ไม่เหมือนนะคะดูสังเกตดีๆนะคะอาจจะเป็นเหรียญที่แตกต่างก็ได้ใครก็ รู้ดีก็ กรุณาช่วยแนะนำมาในช่องนี้ด้วยนะคะจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาส่งกำลังใจนะคะ เข้ามารับชมเหรียญวัดพระแก้วนะคะซึ่ง หมากโฉงนะไล่โฉงก็ลงกันไว้แล้วทั้งปีนะคะ โฉงของเราของว่วงอาจจะลงช้าไปว่าเพื่อนนะคะเพราะว่า เพิ่งได้ทำคลิปไม่ ขี่คลิปตีนะคะยังไม่มากที่ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ขออำลาทุกท่านไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ